มีอะไรในเกมอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลเล่นดีไหม บอลมีทรงหรือเปล่าใครเล่นบ้าง แพ้หรือชนะอ่ะวันนี้จะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ COREBALLX ครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าผมไม่ได้ดู เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องเป็นการแข่งขันแบบปิดนะฮะไม่มีการถ่ายทอดสด แต่เชื่อได้เลยว่าข่าวที่ออกมา โอ้โห คงสร้างกระแสให้คนได้พูดถึงเยอะแยะมากมาย ทั้งแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนทีมอื่น เอาจริงๆนะ วันก่อนทีมน้องๆ อุ่นเครื่องแพ้ วันนี้ทีมพรีๆอุ่นเครื่องแพ้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแฟนสองทีมควรจะรักกันนะฮะ แล้วก็กอดคอไว้แล้วไปด้วยกันมากกว่านะครับ อ่ะวันก่อนได้เห็นประโยคอมตะเลยนะฮะในช่วง pre-season ต้องมีก็คือก็แค่บอลอุ่นเครื่องนะฮะ ในช่วง pre-season น่ะสำหรับความรู้สึกผม มันก็จริงอ่ะมันก็คือเกมอุ่นเครื่องเนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมนะฮะแล้วก็ เล่นเรียกความฟิตอะไรต่างๆ ใครจะจริงจัง ใครจะ ซีเรียสอะไรก็แล้วแต่สำหรับผมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปตาม step ตามลำดับขั้นนะครับ มันจะมีการพัฒนาการขึ้นมาของการเตรียมทีมที่ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เออ ประมาณนี้ และอีกอย่างทีมเปรสตันทีมระดับแชมเปี้ยนชิพนะฮะ ไม่ธรรมดา เอาง่ายๆเนี่ยผมว่าเปรสตันเนี่ยด้วยความคิดของผมเนี่ยนี่คือทีมที่เล่นด้วยกันมานานนะครับ pre-season ของเขาผมว่าน่าจะเกือบ full team แหละ หรือไม่ก็น่าจะได้ตัวหลักกลับมาครบในช่วง pre-season นะครับ ไม่แน่ใจว่านักเตะไปติดทีมชาตินะรับใช้ชาติในช่วงซัมเมอร์นี้ขนาดไหน นะฮะถึงแม้อาจจะมีบ้างนะฮะแต่ผมก็เชื่อได้ว่าไม่ได้เป็นตัวหลักเป็นตัวสำคัญอะไรนะครับ แล้วก็คงไม่ได้เล่นกรำศึกหนักมากมายเท่าไหร่นะฮะดังนั้นพวกเขา นะฮะ Preston North End น่าจะมีทีมที่สมบูรณ์ในการ pre-season มากกว่าลิเวอร์พูลแน่นอน และระบบการเล่นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มีความเป็นธรรมชาติของพวกเขาพูดง่ายๆว่า มีความพร้อมมากกว่า ส่วนลิเวอร์พูลอ่ะแน่นอนทุกคนทราบมีโค้ชใหม่กำลังสร้างทีมใหม่ระบบใหม่ เพิ่งเริ่มทำความรู้จักผู้เล่นได้ สอง สัปดาห์ เริ่มได้เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่มา pre-season ก็คือเยาวชน ตัวปล่อยยืม แม้ว่าจะมีโมซาลาห์เข้ามา pre-season รายงานตัวตั้งแต่เนิ่นๆก่อนใครก็ตามนะฮะตัวหลักอื่นๆก็เพิ่งจะได้พักนะฮะแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับมาซ้อมทำความเข้าใจกันกับระบบใหม่โค้ชใหม่กว่าจะลงตัวกว่าจะเข้าใจกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมห่วงก็คือความพร้อมของทีมเรานี่แหละ ดังนั้นเริ่มต้นฤดูกาลผมคาดว่าเราจะต้องทำใจสักหน่อยกับฟอร์มการเล่นกับผลการแข่งขัน ว่าง่ายๆว่าปีนี้เป็นปีที่ต้อง ประคองตัวกันละทุกๆคน นะต้องเตรียมตัวกันนิดนึงนะครับ นี่คือความจริงสิ่งที่มันเป็นในเวลานี้ผมไม่ได้ออกตัวนะว่านี่คือเกมอุ่นเครื่องนะครับ และที่สำคัญคือผมไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นด้วยนี่ดิพูดไม่ได้ แต่ว่าวันนี้จะมาดูกันว่ามีใครลงเล่นบ้างในเกมชุดนี้ เท่าที่ผมดูนะฮะแต่ละคนเนี่ย ผู้เล่นที่เราคุ้นเคยอยู่ในทีมซีเนียร์ทั้งหลายเนี่ยเล่นกันคนละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เอาง่ายๆว่าแบ่งเป็นสองทีม ทีมละ สี่สิบห้า นาที แต่มีบางคนเล่นไม่ถึง สี่สิบห้า นาที เช่นโซบอสไลเล่นไป สามสิบสาม นาที แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยเอนโดนะครับและเอนโดก็ถูกถอดออกนะในช่วง เจ็ดสิบห้า นาที โดยมีคนอื่นลงไปแทน ก็สรุปว่าแต่ละคนลง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทีมในครึ่งแรกมีจารอสแบตรี ฟันเดอร์เบิร์ก วันซาซิมิกัส โจน เอเลียต โซบอสไล เอนโดลงนาที สามสิบสาม นะฮะ โดก ซาร่า คาวันโย ครึ่งหลังมี เดวิส สตีเฟนสัน เนลโล ฟิลิปส์ แชมเบอร์ โอเวนเบกลงนาที เจ็ดสิบห้า เอนโด และมีนีโอนี่ลงไปแทนนาที เจ็ดสิบห้าบัสเซติส มอร์ตัน แมคคอนเนล ครูมัส แล้วก็มีแบร์ลงแทนนาที เจ็ดสิบห้า แล้วก็กอร์ดอนนะครับ นี่คือทีมของลิเวอร์พูลดูหน้าตาก็พอจะทราบได้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งหน้าตาของผู้เล่นในครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ย โอ้โห ผสมผสาน เรียกว่าโหจับฉายเลยทีเดียวนะ แต่ละคนไม่เคยเล่นด้วยกันมาแน่นอนนะครับ ไปฟังอาร์เน สล็อตกล่าวหลังเกมนะครับ ว่าทีมของเขาตอนนี้กำลังปรับตัวเข้าหาแท็กติกของเขา ใช่ แน่นอนผมได้เห็นอะไรมากมายในระหว่างฝึกซ้อม อาจจะมากกว่าวันนี้เล็กน้อย แต่มันก็เกี่ยวข้องกับสไตล์การเล่นของคู่ต่อสู้ด้วย เราควบคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์ และเสียประตูแค่เพียงโอกาสยิงครั้งเดียว เราโชคดีนิดหน่อยที่แพ้ ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าเราเสียประตูจากการยิงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เรามีจังหวะบิวอัพที่ดี และมีโอกาสทำประตูมากมายในครึ่งแรก ในครึ่งหลังผมไม่คิดว่าเราจะสร้างโอกาสได้มากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามีแต่นักเตะดาวรุ่งมากมายในทีมที่ไม่เคยเล่นในตำแหน่งปกติที่เคยเล่น เราไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้มากนักจากเด็กๆในสองสัปดาห์แรก เราทำงานอย่างหนัก พยายามนำไอเดียต่างๆมาใช้ และไม่ใช่ว่าเราแค่นำเสนอไอเดียใหม่ๆนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ทำไปแล้วที่นี่ ซึ่งก็ทำได้ดีมาก หลังจากสองสัปดาห์แรกของการฝึกซ้อมอันหนักหน่วง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องลงเล่นในเกม และที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนนั้นฟิตก่อนเกม และพวกเขายังคงฟิตในระหว่างเกมอีกด้วย เป็นเวลาสองสัปดาห์ที่ดี น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่พวกเขายังคงฟิต หลายคนได้ลงเล่น และนักเตะดาวรุ่งหลายคนมีเวลาไม่กี่นาที ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดี ทุก session ทุกเกมจะทำให้คุณได้มีไอเดียใหม่ๆที่ต้องไปทำงานต่อแต่เราก็ต้องเข้าใจกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่หนึ่งในนั้นคือได้เล่นเกมมากมายหลายนาทีมันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นนักเตะเยาวชนของเราอีกครั้งในวันนี้แสดงบางอย่างที่ดีออกมาและนักเตะที่เรามีที่พร้อมเล่นที่ลงเล่นไปมากมายหลายนาทีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขายังคงฟิตอยู่นั่นแสดงให้เห็นอะไรดีๆวันนี้และในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะนำไปร่วมทัวร์อเมริกากับเราด้วย ลิเวอร์พูลหลังจากอุ่นเครื่องเกมนี้เสร็จก็จะบินไปสหรัฐอเมริกาในวันอังคารนี้จะไปเตะอุ่นเครื่องในทัวร์นาเมนต์พิเศษเจอกับเรียลเบติสในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอาร์เซนอลนะฮะแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนั้นก็กลับมาอังกฤษจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดกับเซบีย่าที่แอนฟิลด์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจากนั้นก็จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในพรีเมียร์ลีกกับอิปสวิชทาวน์ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ และปิดท้ายสรุปตามความคิดของผม ผมคิดว่าสิ่งที่แฟนบอลห่วงและกลัวเนี่ยเป็นเรื่องสถานการณ์ซื้อขายตลาดนักเตะของทีม นะครับบางคนเครียดที่เห็นคู่แข่งชอบเป็นว่าเล่นเริ่มขยับเปิดตัวนักเตะกัน ส่วนลิเวอร์พูลอย่างเงียบ ตัวที่เล็งไว้ก็โดนซีลไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมเคยทำคลิปคำแถลงข่าวของอาร์เนอร์สล็อตไว้สล็อตเคยพูดว่าต้องการพบกับนักเตะตัวหลักๆคนสำคัญทั้งหมดก่อนบางคนจะต้องเรียกพบเพื่อชี้แจงแนวทางของการทำทีมให้ได้เข้าใจกันหลายคนก็เรียกคุยมาแล้วนะครับพูดง่ายๆว่า หลายคนรู้อนาคตบ้างแล้วนะครับสล็อตต้องการร่วมงานกับนักเตะก่อนอยากสัมผัสนิสัยใจคอทัศนคติจากการฝึกซ้อมจากการเล่นก่อนที่จะคิดแผนพัฒนาทีมต่อไปนะครับ และคำพูดสำคัญที่สล็อตเคยแถลงข่าวไว้ก็คือ ไม่มีผู้อำนวยการที่ไหนหรอกที่ซื้อนักเตะที่โค้ชไม่เห็นด้วยมาให้ อ่าอันนี้สำคัญ นั่นเท่ากับว่าที่ยังไม่ขยับเนี่ย รอสล็อตตัดสินใจก่อนหรือรอพบนักเตะก่อนนั่นเอง ส่วนแผนการอื่นๆเช่นซื้อนักเตะที่มาทดแทนที่หายไปเช่นกองหลังหาคนที่มาแทนที่โจเอลมาติปซึ่งแผนการนี้ผมว่ายังคงดำเนินต่อไปเพราะว่าคนละส่วนกันซึ่งตอนนี้มีข่าวกับมาร์เกฮีนะฮะกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลสนะครับตอนนี้มีราคาค่าตัวหกสิบห้าล้านปอนด์ราคาแบบนี้ก็สมกับราคา homegrown นะครับฟอร์มดีหรือไม่เราก็ตัดสินกันเองนะครับเหมาะไม่เหมาะเดี๋ยวรู้กันนะฮะจะมีมูลมีความจริงใกล้เคียงขนาดไหนนะต่อรอติดตามต่อไป กองหลังน่าจะมีการขยับครับส่วนตำแหน่งอื่นๆคาดการณ์กันว่าอาร์เนอร์สล็อตชอบ playmaker นั่นคือสิ่งที่เราขาดจะมาหรือไม่อันนี้ลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนกลางรับที่เราคิดว่าก็ต้องมีนะอย่างที่เคยบอกว่ามีกองหลังมีกลางรับมี playmaker นะฮะตามความคิดว่าแผนของสล็อตต้องเป็นแบบนี้ผมคาดว่าสล็อตกำลังลองทดสอบดาวรุ่งของเราในตำแหน่งกลางรับอยู่ผมว่าที่เรามีอยู่นี้สามารถที่จะไปต่อได้นะครับถ้า บาเซติชแข็งแกร่งแล้วฟิตแล้วก็ยืนระยะได้ดีพอผมว่าพอทดแทนได้ผมว่าสล็อตกำลังชั่งน้ำหนักอยู่กำลังจะลองทดสอบดาวรุ่งของเรานักเตะของเราที่มีอยู่ในมือก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผมคิดว่ากลางรับไม่ใช่สิ่งที่เราขาดนะครับ สำหรับความคิดผมก็คือสล็อตต้องการเจอกับนักเตะก่อนแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปส่วนหนึ่งตำแหน่งกองหลังที่ทดแทนตำแหน่งที่หายไปของโจเอลมาติปอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็ติดตามกันต่อไปผมว่ามันเป็นสิ่งดีเนี่ยที่โค้ชบอกว่าอยากเจอนักเตะก่อนการที่โค้ชดูอยู่ห่างๆผ่านทางทีวีไม่ได้ซึมซับไม่ได้สัมผัสอะไรเลยบางทีโค้ชยังไม่รู้เลยว่านักเตะที่มีอยู่แต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพขนาดไหนนะครับมันต้องเจอกันก่อนมันได้ต้องต้องศึกษากันก่อนต้องได้ ลงซ้อมกันก่อนต้องได้ดูวิธีการเล่นการซ้อมกันก่อนแล้วถึงจะมองออกว่าเฮ้ยไอคนนี้ไปต่อไม่ได้เฮ้ยตรงนี้เราขาดตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับกับทีมไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะช็อปเขาจะซื้อมาก่อนเขาขยับดีลกันต่างๆเพราะว่าเขารู้ว่าเขาขาดอะไร แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยอ่ะแฟนบอลรู้แต่ว่าสล็อตอาจจะไม่คิดเหมือนเรา สล็อตอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ขาดนะตัวเนี้ยได้เดี๋ยวขอปรับนิดนึงจูนหน่อยแฟนลิเวอร์พูลต้องใจเย็นๆนะครับให้สล็อตได้ ทำงานร่วมกับนักเตะสักระยะหนึ่งก่อนดูอย่างเจอร์เก้นคล็อปตอนมาใหม่ๆเขาก็ยังเข็นทีมชุดเดิมซึ่งแย่กว่านี้มากมายนักเขายังเข็นไปได้จนจบฤดูกาล แล้วค่อยไปว่ากันใหม่นะครับอ่ะใจเย็นๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนในช่องแห่งนี้นะครับหรือไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะฮะถูกใจ Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องได้นะครับอ่ะและท้ายจริงๆนะครับพูดถึงช่องที่สองของ coreballx ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเคยสร้างไว้ตอนนี้ผมจะไปปัดฝุ่นไปปรับปรุงช่องที่สองเป็นคอบอลจันทร์นะครับผมก็จะมีกีฬาต่างๆในจังหวัดผมจะนำเสนอโปรเจกต์ให้กับบรรดาผู้ใหญ่ในวงการกีฬาในจังหวัดนะครับเพราะว่าสิ้นปีนี้จันทบุรีก็จะมีกีฬาแห่งชาติแล้วก็ต่อโดยกีฬาคนพิการแห่งชาติในปีหน้าด้วยต่อเนื่องกันไปรายการใหญ่ๆของระดับชาติเนี่ยสองรายการด้วยกันที่จังหวัดจันทบุรีก็เลยต้องมีการ present งานในจังหวัดหวังว่าน่าจะได้การ support จากผู้ใหญ่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ยังคงอยู่ตรงนี้ต่อไป อ่ะขอบคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คอบอล X